ปิดผ้าให้จอยอยู่
มาดิ
ฮะ
ฮะ
บ่มีหยังบ่จอยได้อยู่บ่
ช่วยได้มาดิมาช่วยปิดไว้ได้
ฮะ
อ่า
เออได้อยู่เฮ็ดเป็นอยู่ปิดผ้า
อ่าปิดฝาโอ้
จอยอยู่
ดาวินวันนี้ได้ชิมยังนี่ วันนี้มานั่ง อืม
ไปล้างก่อน
อืม
กินหมด
นี่แหละคือ ครับ คนเราตั้งใจทำแล้วเราต้องทำให้เสร็จเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ เออ เรามีความตั้งใจเราต้องทำให้เสร็จ
มันจะได้ดีบ่
ไม่นะ สิ่งที่ดีก็จะตามมา
บ่แม่นบ่ได้ดีมันจะพบความสำเร็จ
อืม อืม
บอกมันถึงยังไง
อืม
การบอก คนเราทำแล้วมันจะพบความสำเร็จ ภาษาไทยมันให้ออกถึงหมอง
วันนี้นะทำวันนี้เราขอขอวีซ่าเราผ่านเด้อขอวีซ่าออกเร็วๆนะครับ
ใส่วิ ใส่วีซ่ายังก็ใส่มันเป็นคำบอก
อืม
คำบอกมันถึงอยู่นั่น หลวงพ่อ มันพระ